ล็กยังเล็กเหมือนเดิมไม่ใหญ่
อันหนึ่งอันนอกกับแห้งน้อย
เอานะครับ 7,000 บาทครับติดหมายรวม 5,000 บาท สำหรับผู้ที่ไม่ผ่าน
ผู้ชิง
นิ่งแล้ว
ล่องน้ำแดงทีทีชูมณีศรีสงครามทีมงานคูบาโจ ร่องน้ำน้ำเงินนั้นพรปูตาเอ็กอนุวัฒน์ฟาร์มทีมงานผู้ใหญ่อนุวัฒน์ หอมสมบัติจากไคศรีบึงกาฬ
นิ่งแล้ว
รถไปเคลื่อนให้ด้วยครับเขาอยากจะกลับบ้านแล้วร้องไห้แล้วครับ บอใบไม้งองู3431บึงกาฬ บอใบไม้งองู3431บึงกาฬถ้าท่านไม่ไปย้าย คนที่อยู่ด้านในบอกว่าจะชนออกมาเลยครับรีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าบอกเป็นครั้งที่10แล้ว เขาบอกเขาจะชนออกมาเลยคราวนี้ไม่สนแล้ว ประกันเคลียร์กันเอา ออก
โอ้ยยังไง
เอาละครับมาดูคู่นี้ เป็นคู่ชิงอันดับที่3ครับพี่น้องครับ
พรุ่งนี้เรือยาวกลาง30ฝีพายครับชิงถ้วยพระราชทานครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจอกันสนุกกันแน่ครับ
เป็นเรือต่างที่ต่างถิ่นครับทีทีชูมณีก็จากอำเภอศรีสงครามออก มาเลย
เอาเลยชิงที่3ประจำปีพุทธศักราช2568 ไว้อบต.บุงคาโดยการนำท่านนายกนฤตอาจหารบอกว่าปีสุดท้ายที่อบต.จะได้จัดปีหน้าเทศบาลไม่ล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงเรือดีนะดังจากทางนั้นศรีสงครามในนามทีทีชูมณีทีทีชูมณีท่านครูบาโจนำเข้าขับการแข่งขันดูที่ว่าล่องน้ำเงินล่องน้ำเงินเป็นเรือดีจากตำบลไขศรีกำนันและก็นายกนั่งอยู่ตรงนี้ในนามพรปูตาเอ็กอนุวัฒน์ฟาร์มดูที่ว่าเรือพรปูตาอกหักไม่ได้เข้าชิงจะเป็นที่3ได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ระยะทางยังยาวไกลอยู่ขนาดนี้อะไรจะเกิดก็เกิดขึ้นได้ก็บอกว่าแข่งเรือแข่งผายแข่งได้หมดว่าอย่างนั้นต้องมาดูทางนี้ดูว่าอนุวัฒน์ฟาร์มรถพรปูตาจะเลยบี้และจี้จะหนีได้ไหมจะหนีได้ออกหรือไม่ออกบอกว่าทีทีชูมณีพรคูบาโจเริ่มหมดเริ่มบี้เริ่มขยี้กำลังเริ่มขยี้เริ่มอัดขึ้นมาแล้วไอ้ พายแรกจะแซงแล้วจะแซงแล้วจี้ขึ้นมาจี้จี้จี้จะทันหรือไม่ทัน
จะทันหรือไม่ทันอย่างแรงกันขึ้นมาโยมาจะทันหรือไม่ทันแรงกันขึ้นมาบอลปูตาอย่างนี้หนีรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้
เอาละไว้ทางด้านพรภูฐานจากตำบลไขศรีลงที่สองนะครับจะหนีไหวไม่ไหวเพราะว่าทีทีชูมุนีจากอำเภอศรีสงครามนครพนมเริ่มเบียดเริ่มเกี่ยวก้อยเริ่มเบียดเริ่มเกี่ยวก้อยนะครับเพื่อจักรยนทางนั้นพรปูตาอยู่มันพรปูตาจะอยู่มันได้หรือไม่ได้
เอาละเว้ย100 เมตรสุดท้าย100 เมตรสุดท้ายทีทีชูมณีรู้ตัวเป็นรองไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้ต่างคนต่างงัดต่างคนต่างขุดต่างคนต่างคุยทีทีจะแซงทีที
จะแซง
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 ไม่ทันเข้า
เส้นชัย
กรรมการสุดหล่อไม่รอช้าครับชักธงน้ำเงินครับ ชักธงน้ำเงินตัดสินให้เรือ พรปูตาแอคอนุวัฒน์ฟาร์มได้ที่3ครับ